สบายดีสบายดีสบายดีตอนนี้พวกเราได้มาสู่เมืองมรดกโลกเมืองหลวงหบางแขวงหลวงหบางซึ่งเป็นเมืองหนึง่งเป็นเมืองมรดกโลกแข่งทาอิฐของสองปโป,สป,ปาสปปลาหรือของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาหวหลวงหบางเป็นเมืองเดียวที่ว่าได้คงไว้ซึ่งสถาปัตย์ใซึ่งเงื่อนสานบ้านสองที่คงไว้ดังเดิมเนาะตั้งแต่สมัยดึกดาวน สมัยตะกี้ตะกอนพุนธะเจนฮอดปัจจุบันนี้กับบรรยากาศแต่ว่าปัจจุบันนี้บรรยากาศก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหน่อยหนึ่งจะได้มีการอา,อาจจะแตกต่างกว่าเกา่าคือแต่เก่ามันเฮือนจะบริทีแบบนี้เนาะปัจจุบันนี้เฮือนรู้สึกจะทีทีละแต่จังไดก็ยังคงไว้ความมีสเสน่ห์ของเมืองหลวงขอบางแห่งเดียวแห่งทําอิฐและก็บ่มีแห่งใดที่คือกับแห่งนี้เนาะแต่ว่าท่าน ท่านที่วามาก็สามารถมาเบิ่งสมบรรยากาศแบบเก่าแบบดังเดิมได้ตามสบายปัจจุบันนี้เพิ่นเกิดได้เปิดแล้วหลังจากล็อกดาวน์ไปสองปกีกว่าเนาะปัจจุบันนี้ถูกแห่งถุกบอนเพิ่นก็ได้เปิดเข้าสู่ปกติเรียบร้อยแล้วขอเชิญเลยอันนี้เป็นท้านอาหารทั้งหน้าห้านอาหารอิเลฟฟิงหรือว่าท้านอาหารอิเลฟเฟน อยู่ทางแคมแม่น้ําของนี่แหละแต่กี้มันจะเป็นสมุทร,รหรือว่าเป็นพระราชวังเกา่าหรือว่าในไนครคาเจ้าก็เบอร์เนจใจก็ถือว่าได้เพิ่ได้ซอมแซมแล้วก็นุร์รักษาไว้คงรูบแบบรูบหางเกา่าได้เป็นอย่างดีก็สมเสยเจ้าของเพิ่นเนะาะจังไดก็ดีเพื่อจะได้ใหุ้่นลูกล่นหลานของพวกเฮาได้เบิง่งได้สมในโอกาสต,ต่อ,ตอ,ตอไป หลายร้อยปีพอสมควรแล้วอันนี้ก็บน,น่ใจว่าจากร้อยปีแล้วตอนนี้กลายเป็นห้านอาหารที่ว่าจะเป็นห้านอาหารค่อนข้างตกคลาสสิกมีทั้งอาหารลาวอาหารลหลวงฮับบงแล้วก็อาหารฝรัลล่งได้ยินว่าห้านนี่เข้าจีแทบหลายสันเดจจะขอขอบใจ